ปุ๊บไอ้ป๋องกูไล่มึงออกไม่เอานะ
ป๋องไม่เกี่ยวกับงาน
ฮะ ไม่เกี่ยวกับงาน
แต่เกี่ยวกับค่าตัว
ใช่ โอเค
ไม่เอานะลูกอย่าไปตีนะเจ้าอาวาสลูก ไปตีไม่ได้
เจ้าว่าพ่อมึง
อะไรอ่ะ ไม่เจ็บขนาดนั้นลูก
มา
ถ้าพี่ป๋องไม่ตีหนูตีพี่ป๋อง
โอเคตีแล้วตีแล้ว กูก็เก่งเอาหาอยู่เมื่อกี้
มีเสียงกระซิบมาแรงๆลักษณะจะโกรธลูกสาวคนนี้
ป๋องตีฮะโอ้
อ้าวไอ้เหี้ยนี่โยนพี่คดีใหญ่เลยนะเนี่ย
คดี กูกลัวมีผลกับงานว่ะ
ตีลูกสาวท่านประธานเนี่ย
ใครตีให้500
อ้าว500 500มากันเดียวไอ้
แล้ว
แล้วลูกสาว
ลูกสาวตีเองเลย
ลูกสาว
ใครตีให้500เดี๋ยวนี้
มองแม่กับพ่อลูก โอ้โหเจ็บไหมลูก